แนวทางในการเล่นเสื้อยืดวินเทจสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ วันนี้พี่มีมาแนะนำไปชมกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอหัวใจคนละหนึ่งครั้งแล้วก็1แชร์นะครับผมขอบคุณครับ มาเริ่มต้นกันที่ข้อที่1นะครับคือ 1 คือหาแนวทางของตัวเองให้เจอนะครับหาแนวที่ชอบนะครับเล็กๆ แคบๆก็พอไม่จำเป็นต้องไปตามร้านใหญ่ซื้อเป็นร้อยลายนะครับผมเคยเจอคนหนึ่งนะซื้อเสื้อยืดแค่เมทัลลิก้าลายแมงมุมนะครับยอดขายขายลายเดียวนะครับเดือนละ 3-5 แสนโอ้โหธรรมดาเลยจริงๆนะครับข้อที่ 2 เลยนะครับคืออย่าไปตามกระแสนะครับผม confirm นะครับผมเองยังตามไม่ทันเลยนะครับเวลาคุณซื้อเสื้อยืดที่ตามกระแสเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราจะไปซื้อราคาที่แพงและขายไม่ทันทุกครั้งเลยนะกลายเป็นว่าขาดทุนซะอย่างนั้นนะครับข้อที่ 3 คือศึกษาหาความรู้เรื่อยๆนะครับคืออย่างที่บอกครับเสื้อยืดวินเทจเนี่ยมีของปลอมออกมาทุกอาทิตย์ทุกเดือนเลยนะครับต้องระมัดระวังศึกษาจนเป็นผู้รู้จริงในด้านนั้นๆจริงๆนะครับและมาจนถึงข้อสุดท้ายครับข้อที่4ครับพอเราแน่นข้อที่ 1 2 และ3นะครับก็ค่อยๆขยับออกจากนอกวงที่เราถนัดนะครับเพื่อที่จะมีความถนัดด้านอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ